สวัสดีค่ะ พวกเราครูกศน.อำเภอเชียงม่วนนะคะ ในวันนี้นะคะก็อาจจะเป็นชุดการแสดงของกศน.อำเภอเชียงม่วนค่ะ ยินดีกับคุณครูผู้เกษียณอายุราชการนะคะ คุณครูธรรมรัตน์และก็คุณครูสวัสดิ์นะคะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ บ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอ่ว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาใผ ไอ้บ่าวเจียงฮายจื้อแก้วมาลูน ไอ้ปองเมืองแป้เขียวสุน ไอ้คำไอ้มูล ไอ้สมไอ้ดี เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี ป้อแม่ถ้าปูสลี ไอ้บ่าวตั๋วดีหายแซบหายสอย ข้าเจ้าว่าเจื้อแหมแล้ว จะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชร ขายพลอย ขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี ป้อแม่ถ้าปูสลี ไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายซอย ถ้าเจ้าบ่เจือแหมแล้ว จะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชร ขายพลอย ขายแหวนขายสร้อย อยู่บนดอยปุย ขายผ้าขายเพชร ขายพลอย ขายแหวนขายสร้อย อยู่บนดอยปุย เปิ้นบอกว่าจะมาขอลูน ไอ้ปองเมืองแปะเขียวสุด ไอ้คำไอ้มูล ไอ้สมไอ้ดี เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ถ้าเจ้า
เสร็จปุ๊บ
บ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย
อาจจะเดินออกมาจาก ตรงไหนตรงหนึ่งแล้วเก๊กหล่อเก๊กสวยแล้วเขาจะตัดเป็นช็อตเป็นช็อต
เฮาก็บ่ใจกล้าบ่บอกคนใหม่เข้ามา เปิ้นก็เอา